ทำเบอร์เกอร์นะครับ หมูที่เหลือจากทำหมู หมูที่เหลือจากการทำขนมปังหน้าหมูนะครับ เราก็เออ แล้วก็เอามาทำเบอร์เกอร์ ชุบเกล็ดขนมปัง โอเค แค่นี้แหละ หมูที่เหลือเราก็มาทำเบอร์เกอร์ นี่เราก็ทำเบอร์เกอร์แบบเนี้ย ทอด ถามว่าเบอร์เกอร์จะใส่มะเขือเทศไหมป้าบอกว่า ไม่ต้องก็ได้ ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ค่ะ อันนี้คือเบอร์เกอร์ เราจะทำเบอร์เกอร์ เอาไว้กินตอนกลางคืน อันนี้คือมายองเนส เปิดฝาปุ๊บ แล้วก็ มาแล้วลูก คิดดู บอกว่า เดี๋ยวทำอันนี้ให้ บอกว่าเดี๋ยวไป ทีแรกบอกว่าจะไม่มา เหมือนเดิม โอเค แล้วเราก็ใส่ ซอสอันนี้อีกรอบนึง มันจะเปรี้ยวๆหน่อยๆ เพราะเราใส่สองรอบ ลืมแล้ว จริงๆแล้วเราต้องลองแตงกวาก่อน แต่เด็กๆบางทีเขาก็ไม่กินแตงกวากันนะคะ แตงกวาใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วแล้วนี่เดี๋ยวเราจะใส่ปูอัดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ
มา
นี่ครับเบอร์เกอร์ เสร็จแล้วของเราพิเศษปูอัดของลูกกับของมา
ไอ้กิน เอา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงลูก แป๊บนึง
หกพันหก
หกไปนิดนึง แล้วก็ใส่อันนี้อีกนิดนึง นะ
ทำไมเราต้องเกิดเจ็บหรือรังยังรักเธออยู่
เร็วกิน กี่บาทซื้อมา
ตังที่สอง
พ่อซื้อให้เหรอ
ใช่ไหม เอารองอ่ะ
ไป
เอาเริ่มไหม
กิน
เริ่มเห็นอ่ะ
มา ลูกกินข้าวยัง ยัง อืมพ่อล้างรถแล้ว ตัดหญ้าเสร็จแล้วด้วย
เบียร์ แม่
หืม
สเกวี่หน่อย